เห็นว่าส่งเรื่องไปปปช
คือมีสองส่วนส่วนแรกเนี่ย มี ทนายมาร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีนะครับ ที่บก.ปป.นะครับแล้วก็ตอนนี้บก.ป.ส่ง เรื่องนี้ไปที่ปปช.แล้วนะครับ ก็รอจะส่งกลับไม่ส่งกลับนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของ กองปราบปราม ที่ มีร้องให้ตรวจสอบนะครับตรวจสอบ วัดนาป่าพงนะครับ
ได้ทำการงงแบบนี้แล้วเรื่องของเจออะไร
เจ้าหน้าที่กำลังทำอยู่นะครับแล้วก็อาทิตย์นี้ก็คงจะมีความคืบหน้านะครับ
ข้อมูลที่เมื่อวานทนายของวัดแถลงกับข้อมูลที่ผู้เสียหายส่งทนายมาแจ้งความมาให้ ข้อมูลเพิ่มเติมมันมีความขัดแย้งหรือมีความสอดคล้องกันไหมครับ
ก็บางส่วนที่รับฟังก็ เป็นข้อมูล ที่สอดคล้องกันบางส่วนก็ยังเป็นข้อมูลที่ ยังขัดแย้งกันนะครับ
ส่วนไหนบ้างครับที่ว่าสอดคล้องกับ
อย่าเพิ่ง ไปตรงนั้นเลยเอาเป็นว่ามีบางส่วนที่ผู้เสียหายที่มาร้องทุกข์แจ้งความเนี่ย มีคนกล่าวถึงแต่บางส่วนก็ มี ทางวัดก็พูดไปในแนวทางเดียวแต่ไม่ตรงกันก็มีนะครับแต่เรายังไม่อยากตั้งประเด็นไหนยังไงนะครับแต่รู้ว่า บัญชีเรามองแค่นี้นะเรามองว่า บัญชีเงินวัดเนี่ยที่ขอบริจาคเนี่ยที่เอาเข้าไปวัดนาป่าพงเนี่ยนะครับ เป็นเจตนาที่คนบริจาคแล้วเข้าไปทำมูลนิธิหรือสมาคมหรืออะไรต่างๆหรือไปสาขาอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ เรามองแค่ตรงนั้นว่าเงินตรงนี้เอาไปทำประโยชน์ ในกิจการที่เกี่ยวข้องไหม ถ้าเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวข้องแล้ว ได้ไปทำไหมหรือเอาไปใช้ส่วนตัว หรือ เอาไปเก็บไว้เฉย แล้วเงินที่บริจาคเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่ไม่เกี่ยวกับ12 ล้านนั่นน่ะ อยู่ที่ไหน มีการเปิดบัญชีเพิ่มไหม บัญชีเพิ่ม เงินยังอยู่ที่ต่างประเทศที่อยู่ที่นี่ นะครับตรงนี้ก็ว่าไปนะครับตรงนี้ มันเป็นเรื่องของ ถ้าเป็นการกระทำผิดมันก็ทำผิดนอกราชนะครับเดี๋ยวเป็นเรื่องของ ถ้าส่งเรื่องกลับมาก็ต้องประสานกับอัยการสูงสุดในการสอบสวนนะครับ
แล้วนอกจากไอ้เรื่อง
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย เกี่ยวกับ ที่ไปตั้ง สาขาเยอรมันเนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณปี556ถึง59ได้ประมาณนั้นนะครับ 56 ถึง 59 ตรงเนี้ย เราตรวจสอบแค่ตรงนี้นะครับที่ส่งไปเนี่ย เป็นบัญชีการตรวจสอบตั้งแต่ปี 56 ถึง 59 มีเงินไหลเวียนในบัญชีพอสมควรนะครับ
ถึง500 ล้านเลยไหมคะเห็นว่าแบบมากกว่าวัดไร่ขิงอีก
ก็มีจำนวนมากผมยังไม่อยากกล่าวนะครับ
แต่มากกว่าวัดไร่ขิงถูกต้อง
ก็เยอะบอกก็เยอะนะครับ5 ปีประมาณ 4-5 ปีเนี่ย ยอดเงินปีหนึ่งก็เยอะมากนะครับเอาคิดเป็นปีดีกว่าอย่าคิดเป็น หลายปีเลย
เอาแล้วจากมือข้อมูลของวัดเองเนี่ยทำไม ได้ตรวจสอบไหมว่าทำไมคนถึงแบบเชื่อหรือว่าหลงเชื่อไปบริจาคหรือยังไงคะแบบยังไง
คือก็ต้องบอกว่าหลวงพ่อท่านเป็นพระที่มีจิตวิทยานะครับในการพูดในการสอน ดังนั้น ผมมองเรื่องของการ ก่อเหตุหรือจะทำผิดไม่ผิดเนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ย เป็นเรื่องเล็กๆผมมองเรื่องการบริจาคเงินที่เข้าบัญชีต่างๆในวัด หรือแม้กระทั่งบัญชีที่ไปว่า พวกนี้ น่าจะเป็น เงินจำนวนมาก นะครับเงินจำนวนมาก
ซึ่งเป็นเงินยอดบริจาคเน้นๆเลยถูกต้องไหมคะของวัดที่มีคนบริจาคเข้ามา
ก็จากการตรวจสอบก็เราพบเงินจำนวนมาก นะครับ อันนี้แค่10 20 ล้าน30 ล้านหรือมากกว่าผมไม่รู้ แต่ในส่วนที่มีเงินไหลเวียนในระบบ 3-4 ปีเนี่ย เยอะมากนะครับ
แล้วมันพบพิรุธไหมคะว่าแบบหลวงพ่อเขามีการทุจริตเงินวัด ไปเกี่ยวพันหรือยังไงชัดเจนไหมคะ
ตรงนี้เป็นเรื่องของชุดสืบสวนกำลังทำงานนะครับ
แล้วสีกาที่อยู่เยอรมันนี่ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงคะ ชู้สาวไหมหรือว่าเขาเป็น โยม
ไม่น่านะเพราะว่าก็มีสามี เขามีสามีอยู่แล้วก็ ตรงนั้นเราตรวจสอบแล้ว น่าจะไม่มี เบื้องต้นนะเบื้องต้นน่าจะไม่นะแต่ก็ไม่ยืนยันนะครับ
มีรายได้จากหลวงพ่อเองให้ด้วย
ก็มีค่าจ้างเดือนละ 120,000 ถึง 150,000 นะครับ
เห็นว่าขบวนการนี้มีประมาณ8-9 คน8-9 คนแบ่งเป็นพระสงฆ์มีลูกแล้วก็ฆราวาสกี่คน
ทั้งหมดก็ประมาณนั้นแหละก็มีทั้งพระสงฆ์ก็ฆราวาสนะครับอยู่ในกลุ่มนะครับ
ติดต่อหลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อจะต้องติดต่อมาให้ชี้แจงไหมคะเพราะว่า
ยังครับขอตรวจสอบก่อน